เดี๋ยวเรามาถัก พวงกุญแจนะคะ เป็นพวงกุญแจปลาหมึก อันนี้จะถักแบบง่ายๆนะคะ เอาไปห้อยกระเป๋าหรือว่าเป็นพวงกุญแจนะคะ ใช้ไหมพรมอีเกิลนะคะ สีพาย เข็ม 2.0 มีห่วงนะ แล้วก็มีลูกตานะคะ ลูกตา แบบนี้นะคะ ไซส์ลูกตาเนี่ยจะใช้ขนาดไหนก็ได้อันนี้แล้วแต่ว่า เราชอบเล็กหรือชอบใหญ่นะคะ อันนี้ ก็จะใช้ประมาณนี้ก็พอ อันนี้อากาศมันร้อนนะ มันก็เลยติดกัน แล้วก็มีปืนกาวนะคะ ใช้กาวติด เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะ พันนิ้วนะคะ สอดเข็มเข้าไป ควักเข้ามา ถักโซ่ 3 ถัก F นะคะ ในห่วง จะถักทั้งหมด 18 หลักนะคะ ตัว F 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18แล้วก็หางด้ายตรงนี้นะคะ เราจะรูด ให้มันชิดกัน แล้วเรามาปักที่ F แรกนะคะ ปักให้ทะลุ เอา หางด้ายวางไว้บนเข็ม แล้วก็ควักไหมเข้ามา ก็คือ จบแถวแล้วเราก็จะเริ่มแถวใหม่ด้วยโซ่1 2 3ถัก F นะคะ ถัก F แบบ1ต่อ1เพราะว่าเราจะทำให้มันเป็นทรงกระบอกนะ ถัก F 1ต่อ1แล้วหางด้ายเราก็ถักทับมาด้วยนะคะ ก็คือเราจะถัก F แถวที่2เนี่ย18หลักเหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17แล้วก็18แล้วก็ไปปักที่ F แรกนะคะ แล้ว ก็ควักเข้ามา ก็คือจบแถวถักโซ่1 2 3เราจะถัก F อีก1แถวนะคะ ก็คือถัก F 18หลักเหมือนกันก็คือ1ต่อ1 ใครจะใช้ไหมตัวไหนก็ได้นะ อาจจะใช้เป็น วีนัสก็ได้ 4 พายนะคะ แต่ว่าตัว ปลาหมึกเขาจะเล็กลงอะแหละ เพราะว่ามันก็จะเล็กตามขนาดเส้นได้นะคะ จบนะ แล้วก็มาปักที่ F แรกนะคะ ควัก ไหมเข้ามาจบ อันนี้เราถักโซ่1ครั้ง เราจะใช้ แค่3แถวนี้นะคะ 1 2 3 แค่นั้น แล้วเราก็จะถัก x ถัก x เพื่อเวลาที่เราถักหนวดเนี่ย มันจะได้ไม่บานออกนะคะ ตัว x เนี่ยจะทำให้มัน ขอบตรงนี้มันตึงนะ ตอนเราถัก x อ่ะ เราจะพลิกมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะถักด้านใน ถัก x ก็18เหมือนกัน 18 หลัก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 6 17 แล้วก็18 แล้วก็ไปปักที่ x แรกนะคะ ควักไหมผ่านเข้ามาจบ ต่อไปเราจะทำหนวดนะ หนวดเนี่ย อันนี้หนวดจะยาวประมาณนี้นะ ถ้าใครต้องการหนวดสั้นหรือหนวดยาวนะคะ เราก็ถักโซ่ ให้สั้น ต้องการสั้นก็ถักโซ่ให้สั้น ถ้าต้องการยาวก็เพิ่มจำนวนโซ่ เพิ่มและลดได้นะคะ แต่เนี้ยก็คือเราถักไปเนี่ย เราใช้โซ่ทั้งหมด20 หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาปักลงหลักที่ 18 แล้วเราก็ถัก x ไปเลย ถัก x ไปจนถึง โซ่ที่เราเริ่มต้นนะคะ อันนี้ถักมาจนสุดแล้วนะสุดโซ่ ตอนที่เราจะ X อะเราจะพลิกงานมันมาด้านนอกแบบนี้นะคะ พลิกด้านนอกแบบนี้ แล้วเราก็จะ X เราจะ C ออกนะคะ ควักผ่าน C ออกแบบนี้ แล้วเราก็ถักโซ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 19 20 ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือตรงเนี้ยถ้าเรา จะ x เนี่ยเราตรงเนี้ยเราจะนับมา1 2เราก็ปักก็คือจะเว้นไว้2หลัก ถ้าเราต้องการสั้นถ้าเกิดเราจะใช้โซ่ประมาณ15เราก็จะต้องเว้นไว้2ก็เราจะต้องมาปักเข็มที่หลักที่13อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าต้องการที่จะได้หนวดยาวกว่านี้ก็เพิ่มจำนวนไป แต่ว่า เราจะเว้นระยะของการปักเข็มก็คือโซ่2หลักนะคะ มันจะกำลังดี พอมาสุดนะ ตรงนี้เราจะเว้นไว้1หลักนะคะ ตรงนี้นะ เว้นไว้1แล้วเราค่อยมาปักเข็มลง แล้วเราก็ควักผ่าน ก็คือจบ1เส้นหนวด แล้วเราก็จะเริ่มใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แบบนี้นะคะ เราก็จะถักไปให้รอบเลย แล้วก็มาจบนะคะ ควักผ่าน C นะ แล้วก็โซ่1ตัดออก นี้เราก็จะเก็บ ไหมให้เรียบร้อย ไปเราจะ ใส่ห่วง อันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บลงไปด้านล่าง อันนี้เราก็จะตัดนะ แล้วตัวด้านในตรงเนี้ย เราจะถัก ตัวปิดนะคะเพื่อให้ตัวตรงหัวเนี่ยมันแข็งแรงนิดนึง พันนิ้วนะ ถักโซ่นะคะ1 2 3ถัก F นะคะ ถักไปทั้งหมด16หลัก3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16แล้วก็ รูด ปักเข็มที่ F แรกนะคะ เก็บหางด้ายแล้วก็ควักผ่านจบ โซ่หนึ่งอันนี้ก็ตัดออกเลย แค่จะปิดนะคะ แล้วก็ทำให้มันแข็งแรงนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้ยัดใยนะคะ ตรงนี้มัดนะ แล้วก็เก็บ หางด้าย ไว้ด้านหลัง เราจะยัดไว้อย่างนี้นะคะ ใช้ปืนกาวยิงเข้าไปที่หางด้ายที่เราผูกไว้อะตรงเนี้ย แล้วก็เอาเนี้ยปิดลงไป แล้วก็เหมือนมันยัดเข้าไปให้สุดเลย ดันไปให้สุดเลย น้ำก็จะเป็นด้านไหนก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปติดลูกตานะ ติดตรงไหนก็ได้นะคะ หมายถึงตำแหน่ง ตรงไหนที่ให้เรา คิดว่าเป็นด้านหน้าก็ได้ แต่ว่าพยายามอย่าให้เป็นช่วงรอยต่อของ ชิ้นงาน แต่อันนี้ก็มองไม่ค่อยเห็นว่ามันต่อตรงไหน นี่ก็เรียบร้อยนะคะ คือหนวดเดี๋ยวมันจะงอของมันเอง ก็คือเสร็จแล้ว น้องหมึก2ตัว ลองทำดูนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยเนาะ ลองทำกันดูนะคะ